User Experience Design การออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ ยู ไอ คือการสร้างส่วนต่อประสานกับผู้ใช้ ที่นักออกแบบใช้วิธีการสร้างอินเทอร์เฟซที่มีรูปลักษณ์มีสไตล์ที่สวยงาม ใช้งานได้ง่าย และเป็นมิตรกับผู้ใช้ ให้ผู้ใช้มีความสุขกับการใช้งานระบบ ยู เอ็กซ์ คือ ประสบการณ์ของผู้ใช้งาน และการเข้าถึง ความง่าย ความยากในการใช้งานของผู้ใช้งาน การเข้าถึงแบบเว็บไซต์ แอป เป็นต้น ดังนั้น ในการออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ จึงจำเป็นต้องทำการวิจัยผู้ใช้ ซึ่งได้จากการทำ User Research ความแตกต่างระหว่าง ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เน้นให้ความสำคัญกับความสวยงาม ยู เอ็กซ์ เน้นให้ความสำคัญกับอารมณ์และความรู้สึกของผู้ใช้ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อประสบการณ์ผู้ใช้ มี เจ็ด ข้อดังนี้ Useful ซอฟต์แวร์ต้องมีประโยชน์ คำว่ามีประโยชน์ขึ้นอยู่กับบุคคล ซึ่งมีความแตกต่างกัน เช่น ซอฟต์แวร์ที่เน้นความสนุกสนานในรูปแบบของเกมคอมพิวเตอร์ ในบางผู้ใช้อาจจะมองว่าไร้ประโยชน์ แต่ผู้ใช้บางกลุ่มอาจจะมองเห็นประโยชน์ในด้านความบันเทิง สอง Usable ซอฟต์แวร์ต้องใช้งานได้ เช่น การขอยืนยันรหัสผ่าน จะเพิ่มความซับซ้อนของขั้นตอนการสมัครผู้ใช้ ตัวเลือกในการแสดงรหัสผ่าน ช่วยให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่างง่ายดาย สาม Findable ซอฟต์แวร์ต้องค้นหาได้ง่าย หมายถึง ผลิตภัณฑ์รวมถึงเนื้อหาต้องค้นหาได้ง่าย ในกรณีที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการนำเสนอผ่านเว็บไซต์ เนื้อหาที่นำเสนอในหน้าเว็บเพจ ต้องได้รับการจัดสรรพื้นที่เป็นส่วนๆ สี่ Credible ซอฟต์แวร์มีความน่าเชื่อถือ และความไว้วางใจ รวมถึงข้อมูลนั้นมีความถูกต้อง เชื่อถือได้ ห้า Desirable ซอฟต์แวร์เป็นที่น่าพอใจ ภาพลักษณ์จะต้องเป็นที่น่าดึงดูด และง่ายต่อการเข้าใจ ความสวยงามจะเพิ่มความน่าสนใจ เช่น ภาพประกอบ สีปุ่ม โทนการไล่สี ก็จะส่งผลต่อภาพรวมของผลิตภัณฑ์เช่นกัน หก Accessible การออกแบบการใช้งาน จะต้องคำนึงถึงผู้ใช้หลาย ๆ กลุ่ม เช่น ผู้ที่ทุพพลภาพในบางประเด็น การได้ยิน การมองเห็น เป็นต้น เพื่อให้พวกเขาสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้ เจ็ด Valuable ซอฟต์แวร์ต้องมีคุณค่า เมื่อผู้ใช้ได้ใช้งาน และรู้สึกตอบโจทย์ใช้งานง่าย ค้นหาข้อมูลง่ายไม่ซับซ้อน และมีการออกแบบดีไซน์ที่สวยงาม ดึงดูดการใช้งาน ก็จะสร้างประสบการณ์ที่ดีต่อผู้ใช้ และทำให้ผู้ใช้งานอยากใช้งานต่อไป องค์ประกอบของประสบการณ์ผู้ใช้ สามารถแสดงได้เป็นระนาบแต่ละส่วน ซึ่งมีความเข้ากันในระหว่างการออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ทั้งหมด แสดงได้ดังนี้ หนึ่ง The Strategy Plane การทำงานเชิงกลยุทธ์ มีผลกับการทำงานของซอฟต์แวร์ที่เน้นการปฏิบัติงานและทรัพยากรข้อมูลเป็นสำคัญ ความต้องการของผู้ใช้ คือเป้าหมายที่ต้องทำความเข้าใจโดยเฉพาะผู้ใช้ภายนอกองค์กร ตัวอย่างเช่น เว็บไซต์ เราต้องทำความเข้าใจว่าผู้ใช้ต้องการอะไร มีเป้าหมายอย่างไร และสอดคล้องกับเป้าหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้อย่างไร ซึ่งวัตถุประสงค์ของซอฟต์แวร์ต้องสมดุลและเป็นไปตามความต้องการของผู้ใช้ โดยวัตถุประสงค์ของผลิตภัณฑ์อาจเป็นเป้าหมายของธุรกิจ เช่น สามารถทำยอดขายผ่านเว็บไซต์ได้ หนึ่งแสน บาทภายใน สอง เดือน เป็นต้น หรือเป้าหมายประเภทอื่น ๆ เช่น แจ้งผู้ชมเว็บไซต์เกี่ยวกับวิธีการดูแลและบำรุงรักษาสินค้า การจะเป็นไปตามเป้าหมายต้องมีการกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จ สามารถใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ได้ เช่น Google Analytics Microsoft Excel Power บี ไอ การแบ่งกลุ่มผู้ใช้ เราสามารถแบ่งตามความต้องการของผู้ใช้จำนวนมากออกเป็นส่วนได้ โดยอาจแบ่งตามประเภทผู้ใช้ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมมากที่สุด การสร้างตัวตน คือการสร้างบุคคลที่เป็นตัวละคร เพื่อแสดงถึงความต้องการจากผู้ใช้จริงทั้งหมด โดยใช้เป็นกรณีตัวอย่างในการออกแบบ ยู เอ็กซ์ สอง The Scope Plane ในด้านฟังก์ชันการทำงาน จะต้องสร้างข้อกำหนดด้านฟังก์ชัน ซึ่งจะเป็นไปตามขอบเขตและกำหนดของช่วงเวลาที่วางแผนไว้ หากขอบเขตฟังก์ชันนั้นไม่ถูกพบในโครงการแรก สามารถพัฒนาโครงการในเวอร์ชันถัดไปให้ดียิ่งขึ้นในช่วงเวลาต่อไป ระบบการจัดการเนื้อหา คือระบบที่ใช้เพื่อจัดการเนื้อหา ทำให้สามารถบริหารจัดการเนื้อหาได้รวดเร็ว โดยเน้นการจัดการผ่านเว็บ ตัวอย่างของฟังก์ชันการจัดการเนื้อหา เช่น แบบสอบถาม ข้อมูลสถิติต่างๆ คำถามและคำตอบที่พบบ่อย สาม The Structure Plane ขอบเขตการทำงานจะถูกกำหนดจากฟังก์ชันการทำงาน และนำไปออกแบบเพื่อโต้ตอบกับผู้ใช้ โดยการออกแบบต้องคำนึงถึงประสบการณ์เดิมของผู้ใช้ ดังนั้น เมื่อมีการออกแบบเรียบร้อยแล้ว ต้องนำไปทดสอบโดยผู้ใช้ซึ่งเป็นกลุ่มตัวอย่าง เพื่อดูว่าระบบที่ออกแบบมานั้นมีความสำเร็จหรือล้มเหลว ซึ่งการออกแบบต้องคำนึงถึงการจัดการข้อมูลผิดพลาด เนื่องจากหากผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์ผิดพลาด ย่อมทำให้ผู้ใช้รู้สึกไม่พึงพอใจได้ โดยตัวอย่างวิธีจัดการข้อผิดพลาดแสดงได้ดังนี้ หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรก ตัวอย่างเช่น การเลือกวันที่ขายสินค้า ผู้ใช้จะต้องไม่สามารถเลือกวันที่เกินกว่าวันของปัจจุบันได้ เช่น ขายสินค้าวันที่ สาม มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบบต้องไม่สามารถให้ผู้ใช้เลือกวันที่ ห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ แสดงข้อผิดพลาดให้ผู้ใช้ทราบ ตัวอย่างเช่น การกรอกวันเดือนปีเกิด กรณีที่ผู้ใช้กรอกผิดพลาดอาจมีการแจ้งเตือนให้ทราบ รูปแบบการกรอกที่ถูกต้องเป็นอย่างไร สี่ The Skeleton Plane โครงร่างการออกแบบจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือ การออกแบบส่วนต่อประสานกับผู้ใช้ และการออกแบบการนำทาง การออกแบบส่วนต่อประสาน สามารถใช้เครื่องมือการออกแบบมาตรฐานดังตัวอย่างต่อไปนี้ Text Field หรือกล่องรับค่าและแสดงผล ถูกใช้สำหรับการรับค่าข้อมูลและแสดงผลข้อมูล Button คือปุ่มที่ใช้ในการทำงาน ซึ่งควบคุมการตอบโต้กับผู้ใช้ด้วยการคลิก Radio Button เป็น control ตัวเลือกที่ผู้ใช้สามารถคลิกเลือกได้เพียงหนึ่งรายการจากรายการทั้งหมด Drop Down List คือ control ที่ใช้คลิกเลือกรายการข้อมูล โดยจะคลิกเลือกได้เพียงหนึ่งรายการเดียว Checkbox เป็น control ตัวเลือกที่ผู้ใช้สามารถคลิกเลือกได้หลายรายการ ระบบนำทางหรือ Navigation คือการออกแบบการนำทางที่ช่วยให้ผู้ใช้ไปยังส่วนต่างๆของระบบหรือเว็บไซต์ได้โดยไม่สับสน ซึ่งระบบนำทางสามารถแบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง Global Navigation เป็นระบบ Navigation ที่ใช้ลิงก์ไปยังส่วนต่างๆของเว็บไซต์ สามารถไปยังหน้าเว็บเพจอื่นได้อย่างสะดวก เนื่องจากมีส่วนของการลิงก์แบบหลายทิศทาง สอง Local Navigation เป็นระบบ Navigation ที่อยู่ในรูปแบบลำดับชั้น เป็นการนำทางเข้าสู่หน้าเว็บเพจในรูปพ่อลูก โดยลิงก์ไปยังรายละเอียดย่อยภายในหัวข้อหลักนั้นๆ Wireframe คือโครงร่างหรือแบบร่างของผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าหน้าตาของผลิตภัณฑ์เป็นอย่างไร โดยจะเน้นที่โครงสร้าง องค์ประกอบ รายละเอียดและความต่อเนื่องบนหน้าผลิตภัณฑ์ เช่น ข้อความ รูปภาพ ปุ่มหรือองค์ประกอบอื่นๆ ควรจัดวางไว้ตรงจุดใด ตัวอย่างของ Wireframe แสดงได้ดังนี้ ห้า The Surface Pane ผู้ใช้สามารถมองเห็นภาพรวมของผลิตภัณฑ์ได้ ตัวอย่างเช่น การออกแบบเว็บไซต์ ผู้ใช้จะมองเห็นหน้าเว็บไซต์ที่ประกอบด้วยรูปภาพ ข้อความ องค์ประกอบต่างๆ